สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่อง TeeTo Story แล้วผมก็อยู่ที่ อำเภอขุนหาญเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อของอำเภอนะครับ เมื่อคืนนี้พอดีฝนตกพายุเข้าหนักเลย แล้ววันนี้ผมกับท่านอิมก็จะมาสำรวจสวนดูว่ามันจะมีทุเรียนลูกไหนที่ร่วงหล่นไหมเพราะว่าเมื่อคืนนี้พายุเข้าฝนตกหนักเลยครับ ก็เป็นสวนที่ผมถ่ายไปคลิปก่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ยังเหลือลูกอีกเยอะ ยังไม่ได้ตัดหมดครับ เจ้าของสวนช่วงนี้ก็เอามาขายเองแล้วครับผม ถ้าใคร สนใจมาชมที่สวนมาขอซื้อ หรือมีพ่อค้าคนกลางสนใจรับไปส่งต่อขายต่อก็ลองมาติดต่อที่สวนได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูยาวๆเลยครับผม คือถ้ามีร่วงหล่น คือคลิปก่อนนี่ผม ได้ลูกร่วงร่วงหล่นนี่หลายลูกนะก็เอาไปกินกัน <laughs> ท่านเอ็มก็ เอาไปหลายลูกเลยครับ ก็ถือว่าอร่อยอ่ะ บางลูกก็สุกพอดี บางลูกก็สุกเกินไป อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูยาวๆสำรวจช่วง อันนี้คือสวน เขาเรียกว่าสวนเล็กเนาะ ยังไม่มีร่วงนะ แต่ต้นแกต้นค่อนข้างจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อ๋อ นี่ตรงนี้แกตัดทุเรียนมาไว้กองไว้ตรงนี้
ยายกำลัง
ค้นหา <laughs> ค้นหาผู้สูญหาย เมื่อวานนี่มา แกน่าจะเข้ามาดูสวนแล้วเจ้าของสวน แต่เราก็มาสำรวจอีกรอบอะ นี่ครับ ยังเหลืออีกเยอะครับ ลูกก็ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะ ถ้าเป็นพ่อค้าก็สามารถมามาชมได้
เจอแล้วเป้าหมาย จุกรู
นั่นไง <laughs> ละสองใช่ไหมนั่นไง
ไหน
โอ้ยสองลูกเลย เราเจอผู้ต้องสงสัยแล้วไม่ใช่ครับอู้สี่ลูก
ไม่ต้องสงสัยอะไร หนึ่งสอง
ท่านเอ็มเป็นไงบ้างวิเคราะห์ดูดิ
เออสี่ลูก ตาลาย
อันนี้มันหล่นเนี่ยเพิ่งหล่นเมื่อคืนเลยครับเนี่ย
ร่วงเน่าแล้วมั้ง
ไม่เน่า
สุกเลย
ดูครับท่านเอ็มมาเก็บ
นี่ร่วงหลายลูก
จะหล่นร่วงใส่หัวแบบนี้
ร่วงมันร่วงแต่เมื่อคืนแล้วครับเพราะว่าพายุเข้าแรง
โอ้สุก
เราจะบอกเจ้าของสวนว่าไง
บอกว่า มันสุก
สุกมันร่วงนะ แล้วเราก็ค่อยไป
เอาไปให้แก
เอาให้แก
เออแล้วก็ไปขอแกอีกทีนึง
<laughs> โอเค เข้ามาในสวนนี้ก็ยุงค่อนข้างชุกชุมเยอะเลยครับ แล้วท่านเองก็เห็นนู่นไกลๆตรงนู้น ห้าลูกนะแต่ต้นนี้แกหล่นทั้งสี่ลูกเลยครับ อันนี้ลูกเล็กกำลังสวย อันนี้น่าจะสุกมากนะเนี่ย
มา หอมเลย
หอมเลยสุกมากนะ
จะเจออีกไหม
หอมติดมือเลย
ไป เรา ขี้เกียจเดินแล้วยุงเยอะมาก
ยุงเยอะ แต่โอ้ทำไมสวนแกนี่มันยากอย่างนี้เนาะสวยดีว่ะ
เจอไหม เจออยู่ เดินไปอีกดูนิดนึงแก
เนี่ยครับยังยังดกอยู่เลยครับ สวนที่ผมเคยถ่ายไป เก็บเกี่ยวง่ายนะถ้าเป็นต้นลักษณะประมาณนี้ นั่นนี่ ช่วงช่วงเช้าตอนนี้มัน ช่วงเช้าอยู่ครับยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เมื่อวานมาช่วงบ่ายนี่ร้อนร้อน ช่วงเช้าถือว่าเย็นอยู่ตอนนี้สิบโมงครับ แล้วทุเรียนก็มีแต่ลูกสวยๆนะผมว่าถ้าพ่อค้า เอาไปขายต่อก็น่าจะขายได้ง่าย แล้วเรื่องทุเรียนภูเขาไฟนี่ไม่ต้องห่วงครับรสชาติอร่อยหอม ไม่ฉุน ผมลองมาหมดแล้วผมว่าทุเรียนหมอนทองของอำเภอขุนหาญนี่ รสชาติดีสุดละ
น่าจะเอามาเลี้ยงไว้
โอ้มันหัก อันนี้คืออันนี้คือของมาเลี้ยงไว้หรือเปล่าเนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
แกตัดเนี่ยแต่ว่าแค่วันนี้แกตัด
ไม่มันหัก
มันหัก
หรอ
อืมหลุดพัน
เฮ้ย เออนี่ก็หักเว้ยนี่
อ่ะ
อย่างนี้หักครับ
นะ
จะเอาไปให้แกด้วยบ่
พอแล้วเอาซื้อคนละลูก
ไป
พอแล้วบอก
เออเอาไปให้แกเลย
พอละเอาให้แกดู
ซื้อคนละลูกไป
ก็
ซื้อแกว่าทุเรียนหล่น
อืมขอซื้อมันน่าจะสุกอะสุกแล้วก็ไปลุ้นอีกทีว่าจะสุกพอดีสุกเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะเมื่อวานนี้เราเอาไปสำรวจหมดแล้ว
หอมอยู่นะ
หอมพร้อมพร้อมทานหมดแล้ว
เอาทำไม ทำไมเขาถึงมีมีไม้ติดด้วยอ่ะนี่อ่ะ
ลูกมันชนกันครับ
อ๋อ
เขาเอาไม้ขั้นไว้เฉย
ทำไมมันหักเนี่ยหักแบบฉีกเลย
มันเริ่มสุกแล้วตัวนี้มันเริ่มก้านมันเริ่มไม่แข็งแรงไงครับ
อืม
พอมันก้านมันอ่อนปุ๊บมันก็นั่นมันก็หลุดออกมาเอง แล้วเมื่อคืนนี้พายุก็ แรงด้วย แต่ดีนะลมไม่แรงมาก แต่ฝนแรงอยู่บ่
เดินรับกลับบ้านเลยครั้งนี้
เอาไปทางนู้นกันบ่
เออ
อ้าว
เอาไม่เปะ
เดี๋ยวจะโทรบอกเลย
เออโทษบอกแกวเนาะ
เพราะเดี๋ยวสวนเรามันเข้าไปนี่เอง
อ๋อ เป็นสวนข้างๆนะครับ
ฉันจะเอารถไปทำงาน
เออ
นี่ครับเป็นสวนข้างๆกัน ก็เป็นเครือญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ
ไม่ฉันอยากให้ไปเอาลูกที่เราเลือกไว้อะขึ้นรถด้วย
เขาเอาไปให้ไปดูแล้ว
ใช่
บอก
ของเขาสองลูก
เออ
เฮ้ยไม่ได้ต้องแบกไปว่ะสองข้าง
นะ
นี่ครับ
ไม่เอาขึ้นรถโอ้ไม่ได้เนาะ
ดูดิ น่าจะประมาณสิบลูกได้ไหมนี่
บ่ถึงหกลูก
โอ้ยหกจังไหนแปด
นี่
หกอะไร
เก้า
สามหกเจ็ดแปดลูกเด็กสอง
แปดนุ่น
เออ ประมาณนี้นะครับเนาะคลิปนี้
พี่โตพี่ติ๊ก
แล้วเธอจะเอาไปยังไงมันหนักให้ฉันแบกถือขึ้นรถด้วยไหม
เอาแบบ เขาเขารับไปนี่เล่นมานี่ โอเคเดี๋ยวเรารับไปนี่เลย
ไม่ได้ปะ
โบได้เถอะ
จบครับ
กลับไปรถกลับไปรถเฮา
เออไป
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ เหมือนเดิมนะครับ เออ ไป
โทรมาหาเลยเดี๋ยวไปคุยราคากัน
โอเคครับ
ครับก็มาเคลียร์กับเจ้าของ
คุยราคาเลยเนาะ
ค่ะแต่ว่า
ก็
จ้า thank you
ของสวน โดยแท้บอกเขา
ฝนสิฝน ฝนเมื่อคืนนี่
นี่ทานได้เลย ฝนไม่คือ
ฝนเมื่อคืน
อันนี้อันนี้ยัง
เดินเข้าไปเห็นมันอยู่สามลูกตกใจเลย
เอออันนี้ยังไม่สุกนะนี่ ป้ายยาไป
สุกแล้ว
ยังบ่สุกบ่
อันนี้ยัง อันนี้โดนฝนเมื่อคืน
อืม
ถึงดินเลยบ่อาจารย์เอา
นี่ครับผม
ซ่อนเอะ เอาจารย์มา
ได้มาแล้วก็มาแกะกินกันอย่างนี้ครับผม
กินแบบ
ลูกใหญ่ๆอยู่สวน
เออมันงามเนาะ
เออ เนี่ยพอดีป่ะครับพี่
เออพอดีพอดี
ครับ ตัวนี้ที่ลูกที่หล่นก็จะประมาณนี้นะครับลูกที่มันหล่น
โลละหกสิบ
จะซื้อกับพี่จ่ายไปโลละหกสิบไป